ครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ วงจรของผมอีกแล้วนะครับ ก็ จาก part ก่อนเนาะที่ว่าเราทำเกี่ยวกับวงจร Full Adder กันไปนะครับpart นี้ผมจริงๆโปรเจกต์นี้ผมทำมาประมาณ2 เดือนนะครับ เกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ นี่ก็เป็นวงจรALU 4 บิตนะครับ ก็ หน้าตาประมาณนี้ อันนี้คือเป็นวงจร ต้นแบบนะครับที่ว่าผมออกแบบมา ออกแบบเองแล้วก็คือเป็น ALU เนี่ยก็คือเป็น วงจรที่ว่าเราเอาไว้ใช้ในการบวกลบคูณหาร แล้วก็ มันสามารถที่จะเปรียบเทียบได้อย่างเช่น2เท่ากับเท่ากับ5หรือเปล่า หรือจะเป็นแบบกระทำการทางตรรกศาสตร์ได้ด้วยอย่างเช่นว่าA and A หรือเป็น A or A อะไรแบบเนี้ยนะ เป็นแบบ ถ้าเกิดทุกคนเรียนพวกตรรกศาสตร์มาเนาะที่ว่าเป็นคณิตศาสตร์ตอนช่วงม4ม5นะครับ ก็เป็นแบบว่าพวกนิเสธอะไรแบบเนี้ยนะประมาณนั้น ซึ่งอันนี้ผมกำลังทำเป็นตัวของตัว arithmetic unit ก็คือเป็นตัว ที่เอาไว้ใช้สำหรับการบวกลบคูณหารเลขนะครับ แต่ใน ALU ของผมเนี่ย มันจะทำได้แค่บวกกับลบนะครับ ก็ ผมออกแบบมาให้มันแบบสามารถที่จะบวกลบได้ในวงจรนี้วงจรเดียวนะครับ ซึ่ง ผมจะให้มันมีปุ่มเอาไว้ใช้ในการ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตหยิบ เป็นแผ่นที่2นะครับ เป็นวงจรสมบูรณ์เกือบสมบูรณ์แหละ อันนี้ อันนี้ เห็นไหม โอเค ตัววงจรเนี่ยอุ้ยลมพัดลมพัด ตัววงจรเนี่ยผมออกแบบมาคือเป็น อย่างเช่นตอนนี้ก็คือเป็นเอาไว้ใช้ในการนี่แหละ เปลี่ยนค่านะครับ อย่างเช่นแปลแบบกลับค่านะ จากบวกเป็นลบจากลบเป็นบวกนะครับเอาไว้ใช้ในการกลับค่าสำหรับตัวการลบเนี่ยแหละ ทีนี้ เราก็จะเอาน้องมาเข้าสู่full adder นะครับ ก็คือของเราเป็น 4 บิตแล้วก็คือต้องมี full adder 4 ตัวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ใช้เป็นในการกลับ สลับการกลับค่าเวลาที่ว่าค่ามันติดลบเนาะก็ต้องมีการกลับค่าเพื่อที่จะคำนวณให้มันแบบว่าเป็นค่าออกมาที่ ถูกต้องแล้วครับ อันนี้ก็ output เป็นค่าติดลบนะครับ อันนี้ก็ output คำตอบนะครับ ซึ่งในกรณีที่ว่าถ้าเกิดเป็นขั้วบวกเนี่ยไอ้วงจรการกลับค่าเนี่ยก็จะคือมันจะไม่ทำงานนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งก็แบ่งโหนดได้นะครับว่าอย่างเช่นโหนดที่1เนี่ยทำงานแค่ในกรณีที่ว่ามัน วงจรของเราเนี่ยมันมีค่าที่ไม่ติดลบนะครับ ถ้าเกิดมันมีค่าติดลบเนี่ยโหนดที่2จะทำงานนะครับก็คือเป็นใช้ในการกลับค่าแล้วก็บวกทดค่าลงไปบวก1นะครับ ประมาณนั้นโอเค ทีนี้อันนี้คือวงจรช่วงแรกนะครับที่ผมทำอันนี้เป็นการ debug วงจรนะ เวลาเรา debug กันจะ debug โดยใช้ไอ้ตารางค่าความจริงนะครับ แบบนี้เลย แต่ว่าของผมเนี่ยก็คือเรา วงจรเรามันเล็กน้องก็เลยไม่ต้องแบบว่ามีการทำแบบ ตารางค่าความจริงแบบทีละแบบทีละ node ทีละ node แบบว่าซับซ้อนอะไรพวกนั้นนะ นี่อันนี้ก็คือเป็นแบบพวก ออกแบบเล่นๆนะโอเค ต่อมา ก็คือเป็นวงจรนี้แหละ อันไหนล่ะ อึ๊บ โอเค <laughs> โต๊ะรกนิดนึงนะครับก็เลยแบบหาของยากนิดนึงอ่ะ ก็คือจะเป็นตัว พวกนี้แหละ อันนี้คือเป็นวงจรแบบว่าที่ว่าแบบเหมาะแล้วที่ว่าผมแบบว่าอ่ะโอเคเอานี้แหละที่ว่าเราจะใช้เป็นตัวต้นแบบในการสร้างวงจร ALU 4 บิตของเรานะครับก็จะเป็นตัว ต้นแบบของ arithmetic unit นะ ของ ALU เรา เห็นไหม คล้ายๆกับวงจรเมื่อกี้เปียบเลยแต่ว่ามันมีการแก้ไขปรับปรุงนิดนึงนะครับแบบว่าให้มันแบบ เป็นระเบียบกว่าเดิมนิดนึงนะครับประมาณนี้แต่หลังจากที่ผมต่อน้องไปได้ประมาณ 90% นะทุกคนเกือบเสร็จอ่ะ ได้หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวระหว่างที่ผมบ่นเนี่ยผมจะ แสดงเป็นภาพ footage ตอนที่ว่าผมกำลังค่อยๆเริ่มต่อน้องทีละขั้นตอนด้วยนะอ่ะ เห็นไหมทุกคนอันนี้คือเป็นเสร็จแล้วนะ มันเกือบเสร็จแล้วเกือบแบบเกือบอีกนิดเดียวแล้วก็หนักหนักอยู่นะผมว่า อันนี้คือเป็นแผ่นแบบแผ่นปกติที่ว่ามันยังไม่ได้มีการบัดกรีนะฮะมันเบาๆนะ อันนี้ หนักนะ <laughs> แล้วก็มันใช้ทรานซิสเตอร์ไปประมาณ100ถึง100ไหมเนี่ย น่าจะประมาณ160ตัวนะครับในแผ่นนี้นะ ก็ ทุกคนแล้วก็ราคาทรานซิสเตอร์เนี่ยที่ผมไปหาซื้อมาในแอปพวกแอป Shopee ออนไลน์เนาะสีน้ำเงินแล้วก็สีส้มนะครับทรานซิสเตอร์บางตัวนะทุกคน ตัวละ3บาทซึ่งผมไปหาซื้อตัวที่มันราคาถูกลงมาเนี่ยก็คือตกตัวละประมาณ 0.25 บาทนะครับ ก็ราคาค่อนข้างถูกนะครับก็ ทีนี้ ถ้าเกิดเรานับเป็นตัวละบาทเนี่ยคือผมใช้ไปแบบผมใช้ทรานซิสเตอร์ไปแล้วในวงจรเนี้ย160 บาท แล้วก็รวมสายไฟอีกประมาณ5เมตรมั้งในนี้ อาจจะเห็นมันน้อยๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะใช้เยอะนะครับเนี่ย สายไฟปกติผมซื้อมาจะเป็นยาวแบบนี้ เห็นป่ะยาวอยู่นะ ยาวไหมอันนี้คือ1เมตรนะทุกคนอันนี้คือ1เมตร แล้วผมใช้ไป5เมตรกับไอ้วงจรนี้ มันอาจจะดูน้อยๆนะทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันในเนี้ยมันใช้เยอะนะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือไอ้วงจรเนี้ยมันกินไฟเยอะนะครับ คือผมตั้งกำหนด แหล่งจ่ายไฟของน้องเนี่ยให้ไปที่ ไม่เกินถ่าน18250ก้อนเดียวนะครับก็คือเป็น อันนี้ เห็นปะโอ้ย ลืมถอด 18690ก็เป็นถ่านแบบนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้ผมเอา <laughs> อันนี้คือแบบไม่ให้มันแบบสายไฟมันหลุดนะ มันจะเป็นก้อนอันนี้ เห็นปะ ประมาณ 3.7 โวลต์นะครับ 18690 ก้อนนี้ มันให้ไฟที่ว่าที่ตัวบอร์ด Arduino เนี่ยมัน ให้ได้นะครับประมาณนั้นผมกำหนดกฎเกณฑ์ให้ประมาณนั้นนะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดตัวถ่าน 18690 เนี่ยมันให้ค่าไม่ให้พลังงานไม่ได้ งั้นตัวไอ้บอร์ด Arduino ของผมเนี่ยก็ไม่น่าที่จะ ให้พลังงานน้องได้นะครับ ก็เลยแบบว่า ก็เลยไม่เอานะ อันนี้เป็นบอร์ดนะ ประมาณนี้เป็นบอร์ดพวกนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่ Arduino นะครับ เป็น อะไรนะArduino เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็น Arduino D1 นะครับ ไม่ใช่แบบ Arduino Uno อะไรพวกนั้นนะ ทีนี้ยังไงต่อ หลังจากที่ว่าไอ้วงจรเนี่ยมันกินไฟเยอะกว่าที่ว่าไอ้แบตก้อนเนี่ยมันจะให้ได้ละ ผมก็เลยแบบว่าไม่เอาละอะ วงจรเนี่ยใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันกินโหลดสูงมากนะครับ ด้วยวิธีการต่อของผมนะครับ ซึ่ง วิธีการต่อของผมเนี่ยก็คือเราจะใช้เป็นตัว NAND gate นะนี่คือเป็นพวก NAND gate นะเห็นไหมที่มันเป็น คู่ๆกันนะครับ คู่ๆกันก็คือเป็น NAND gate นะทุกคนแล้วก็มีการต่อตัว เห็นไหมในกล้องไม่โฟกัสเลยเห็นไหมมันจะเป็นตัว ทรานซิสเตอร์ NPN 2 ตัวต่อติดกันนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัว มันเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ผมลืมชื่อตลอดเลย มันชื่อตัวต้านทานนะครับ1.4K นะครับ ลดแรงดันมันเพื่อที่ใช้เป็นตัวpull up นะครับ เพื่อให้ไฟมัน ไอ้นี่นะ เพื่อให้ไฟมัน ไอ้นี่ออกมา ทีนี้ อย่างที่บอกว่ามันแบบว่ามันกินไฟเยอะนะครับ เวลาที่แบบว่าไอ้วงจรที่มาทำงานพร้อมกันใช่ไหม มันจะดึงไฟไปแบบเกือบหมดนะ เวลาที่ผมทดสอบแล้วคนเห็นไหมนี่คือวงจรทดสอบผม ถ้าเกิดหลอดไฟไอ้เนี่ยมันเริ่มดับเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าวงจรผมเนี่ยมันกินไฟสูงมาก ดังนั้นผมก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเล็กน้อยนะครับ ก็คือ อ่ะในเมื่อการต่อแบบ NAND gate ใช้ไม่ได้ งั้นผมเปลี่ยนรูปแบบการต่อใหม่ อ๋อผมลืมบอกทุกคน ไอ้วงจรเนี่ยจริงๆแล้วมัน 90% นะ เกือบเสร็จแล้ว แต่ทีนี้มันติดไอ้ตัวที่ว่าใช้ในการแปลงไฟนะคือเอ้ยสลับค่าไฟนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ แค่แถบเนี้ยทุกคน ผมเหลือแค่แถบเนี้ย XOR 4 ตัว เอ้ยแบต8ตัวเนี่ย ก็เสร็จแล้ว เออ <laughs> อีกนิดเดียวจริงๆนะ เออ แล้วต่อมาได้แบบ อันนี้ผมต่อมาประมาณ 20 วันนะครับ เออควรจะได้แบบนี้ ก็เลยต้องค่อยๆต่อทีละแบบแถบนี้ แถบนี้ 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 แล้วก็เป็นแถบนี้ แถบนี้ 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 เออ แล้วก็ค่อยทดสอบไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในตัววงจรนี้คุณเห็นไหมมันไม่มี LED ในการ ที่ว่าจะใช้ในการทดสอบเลยนะก็คือแบบเราต้องต่อแบบโดยใช้สัญชาตญาณล้วนๆนะ ว่ามันแบบว่าถ้าเกิดเราต่อเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะทำงานได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะซึ่ง ผมทดสอบแล้วก็ทำงานได้นะแต่ว่านั่นแหละนะมันกินไฟเยอะเกินก็เลยแบบว่าอ่ะไม่ได้ละ ทีนี้ เปลี่ยนตัวใหม่ผมใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้เพิ่งต่อมาประมาณ1 สัปดาห์ก่อนนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัว XOR 1ตัวนะครับอันนี้คือ1ตัวเห็นไหม คือจะเป็นตัวนี้ XOR ของผม อ่ะทีนี้ ทุกคนแค่ XOR 4ตัวเนี้ยมันกินไฟแบบโอ้โห ยับเยินมากเดี๋ยวผมทดสอบให้ดู ปึ๊บ โต๊ะค่อนข้างรกนะ <laughs> อาจจะจัดโต๊ะนานนิดนึง อ่ะโอเค แล้วก็เราจะต่อไฟบวกให้น้องนะ อ๋อแล้วก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าไอ้หลอดไฟสีเขียวที่ว่าอยู่ตรงมุมตรงนี้เอาไว้ทำอะไร อันนี้เอาไว้ใช้ในการตรวจสอบว่าวงจรของเรามีบั๊กหรือเปล่านะถ้าเกิดมีบั๊กก็คือวงจรมันมีการลัดวงจรนะครับไอ้หลอดไฟตรงนี้มันก็จะไม่สว่างนะครับ ชึบเห็นไหมติดแล้ว เดี๋ยวต้องปรับกล้องลงมานิดนึง ทุกท่านจะได้เห็นด้วย โอเค ทุกคนสังเกตไอ้หลอดไฟหลอดนี้นะ หรือหลอดนี้ก็ได้ ผมจะกดพร้อมกันนะทุกคน1 2 3เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มัน ไม่ใช่ปะเนี่ยอ๋อนี่ <laughs> มันคือปุ่มนี้นะคนไอ้ปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่ม ปุ่มตัว ปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้ ใช้ในการสั่งการพวกนี้นะ ผมจะลองกดดูนะ เอาเป็นปุ่มนี้กับปุ่มนี้แล้วกันเฮ้ยทุกคนไม่เห็นแน่เลย อ่ะ ดูนะผมจะกดตรงนี้นะ อ้าวทำไมมันไฟมันไม่หรี่ อ่ะงั้นผมเอาไป2ตัว เห็นปะทุกคนเห็นไหมผมกดอีกรอบนะปึ๊บเห็นปะ ไฟมันแบบมันแบบ ดูดิมันตกไปเลยอ่ะทุกคน ผมกำลังกดแบบ3ตัวดู3ตัวดูนะ ดูสิ หุย เห็นหลอดนี้ไหมทุกคนไอ้หลอดนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามันดับไปแบบดับสนิทเนี่ยก็คือแบบว่าวงจรเราก็คือมี error ทันทีนะ ใช้งานจริงไม่ได้นะประมาณนั้น ดังนั้น อันนี้ก็คือปัดตกเหมือนกันนะก็คือใช้งานไม่ได้ถึงแม้เราจะเปลี่ยนวิธีการต่อแล้วก็ตามนะครับอันนี้แต่ว่าเราเปลี่ยนยังไง เปลี่ยน <laughs> ตลกมากทุกคน อันนี้คือผมเปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยนวิธีการต่อไอ้ XOR นะ ผมเปลี่ยนวิธีการ ต่อนะ ให้มันแบบว่ามันใช้แบบ ตัวใช้พลังงานน้อยลงนะครับ แต่ว่ามันก็ยังแบบ อ่ะ ก็ยัง เออ <laughs> ถ้าเกิดเทียบกับอันแรก ทุกคน อันนี้ยังแบบยังดีกว่าเลยอ่ะ เออ อันนี้ก็4ตัวก็กินไฟหมดแล้ว เออ อ่ะ ทีนี้อันเนี้ยใช้ไม่ได้ละ อันนี้ก็ ขยะ แต่ผมจะเก็บไว้นะ เพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นเหมือนแบบ ผลงานที่ว่าเราทุ่มแรงกายแรงใจแล้วก็ความหวังทุกอย่างของเราไปกับมันนะ เออ แล้วก็ผมลืมบอก อันเนี้ยคือเป็นผมใช้เงินส่วนตัวนะ เป็นเงินเก็บ คือมันก็เงินแบบ อ่ะ มันเป็นเงินแบบว่า ถ้าเกิดแบบว่าผมมีเงินก้อนเนี้ยอาจจะแบบไม่ได้เรียนมหาลัยต่อนะ เออ ไม่เป็นไร เพราะว่า คือมันก็แบบลง ผมไม่ได้หวังว่าจะเรียนมหาลัยนะ ก็ เออ ไม่เป็นไร ทีนี้ ในเมื่อเราเลือกแล้วว่าจะต้องแบบ ทำไอ้วงจร ALU เนี่ยให้ได้ ผมก็เลยต้องแบบว่ามีการลดสเปคน้องลงนะครับ จาก แปลนผมอยู่ไหน จากเมื่อกี้ 4 บิตใช่ไหม ผมเปลี่ยนมาเป็น 2 กับ 1 นะครับ เพื่อที่จะ เลือกน้องได้นะครับ จะเลือกอันไหน ก็คือเป็นตัว โอ้ยโต๊ะโลกจังเลย โต๊ะโลกมากๆ อ่ะ อันนี้คือเป็น A อะไรเนี่ย ATT 2 บิต อ๋อ arithmetic นะ <laughs> ผมหาตัวย่อมัน โอเค arithmetic 2 บิต อ่ะ ผมลดลงมาจากเมื่อกี้มันเป็น นี่ จากตอนแรกนะ เป็นแบบนี้ ใช่ไหม ประมาณนี้ ทีนี้ผมมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือ2บิตนะ 2 หรือ 3 นะ น่าจะ3บิตไหม เออ น่าจะใช่ <laughs> ผมก็ลืมแล้ว เออ ช่างมันเถอะ แต่อันนี้เหมือนเป็นวงจรบั๊กอยู่นะทุกคน ตอนที่ผมต่อวงจรเนี้ยคือผมง่วงมาก เพิ่งแบบว่าเพิ่งตอนเช้านะ เพิ่งตื่นจากโรงเรียนใช่ไหม เออ แล้วก็ นั่งรถไปที่โรงเรียนนะ แล้วก็ไปหลับต่อในห้องนั้น ระหว่างที่แบบกำลังต่อวงจรเนี่ย กำลังวาดวงจรเนี่ย คือแบบ เออจะหลับ อ๋อ ให้ง่วง อะไรแบบเนี้ย เออ แบบเพลียมากนะทุกคน ไม่รู้ช่วงนั้นเป็นอะไรนะ ผมลืมแล้ว แต่ว่าคือแบบระดับประมาณนั้นน่ะ ง่วงมากนะ เออ ทีนี้วงจรเนี่ย อย่างที่บอกนะ คือมันบั๊ก ผมก็เลยลบตรงนี้ออกนะครับ ก็คือไม่ใช้ละ ก็คือจะเป็น1บิต ก็คือ1บิตนะ ก็คือมันจะ รับ input เข้ามา2ตัว รับ input 2ตัว แต่ output 1ตัวนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ output input ก็คือตัวนี้ A0 กับ B0 นะครับ ไอ้สายนี้ก็ไม่ใช้ เพราะว่ามัน ไม่ต้องมีก็ได้นะ ตัวนี้เหมือนผมต้องแก้ตรงนี้นะ ไม่ต้องมีไอ้ half adder แล้วก็ XOR ตรงนี้ก็ได้นะ โอเค น่าใช่ แต่ทีเนี้ยที่ผมจะทำก็คือผมจะทำเป็นตัว A arithmetic 1 บิตก่อนนะ อยากลองดูก่อนมันใช้ได้ไหม คือเป็น นี่ อันนี้ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน แล้วก็ผมลืมบอกทุกคนไอ้2ตัวนี้คือเป็นผมเปลี่ยนเป็นXOR นะเป็นชนิดใหม่จากตอนแรกทุกคน XOR ผมอันไหนอะ นี่เปรียบเทียบเลยอันนี้คือ XOR นะ1ชุด อันนี้คือตัวใหม่1ชุดเป็นไง ไอตัวเนี้ยซับซ้อนกว่านะคนซับซ้อนกว่าไอตัวนี้มากๆแต่ว่ามันทำงานดีกว่ามากๆแล้วก็กินไฟค่อนข้างที่จะ ต่ำกว่าประมาณครึ่งหนึ่งมั้ง ผมใช้วิธีการต่อจากคลิปของชาวต่างชาตินะทุกคน อันนี้คือเป็นวิธีการต่อแบบ NAND gate นะ NAND gate ซ้อนกัน1 2 3 4ตัว อันนี้คือเป็นตัววงจร full adder นะ full adder คือเป็นตัวนี้นะตัวสี่เหลี่ยมใหญ่ๆเนี่ย full adder เรา input เข้ามาคือเป็น XOR 2ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ ต่อไปเข้ามาปุ๊บ XOR คือตัวนี้เอ๊ะ <laughs> ทุย มันคือ full adder ตัวนี้นะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวลองใช้งานให้ดูนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าจริงๆไม่เสร็จนะคนยังเหลือไอ้ตัวนี้ ตัว XOR อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัว half adder ก็คือเป็น XOR อีกนั่นแหละ แค่เพิ่มตัวNAND gate เข้ามานะ NAND หรือ AND นะ น่าจะ AND นะ <laughs> ผมลืมแล้ว ผมจะทำอะไรนะเมื่อกี้ ผมจะทดสอบวงจรให้ทุกท่านได้ดู จะเปิดไอ้น้ำยาประสานทำไมเนี่ย อ่ะมา ไฟบวกเข้าที่ตรงนี้นะ ชึบ โอเค มันจะมีเสียงอีดันนิดนึงนะทุกคนเป็นเสียงเก้าอี้ผมนะเก้าอี้มัน เก่าละเก่าเหมือนคนนั่ง ตกใจหมดว่าวงจร ไอ้นี่นะ ที่แท้ลืมเสียบแหล่งจ่าย เวลาผมทำงานแล้วผม safe มากแล้วทุกคน ค่อนข้าง safe นะทุกคน <laughs> เพราะงั้นอย่าดุผมนะ ผม safe มากนะเวลากับทำงานกับ ไฟฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ สะดุ้งง่ายนะทุกคนไม่ทำเราตายหรอกแต่ว่ามันสะดุ้งง่ายแค่นั้นแหละ อ้าว เอาแล้วอะไรเนี่ย เอ้า ทำไมไม่ติดอ่ะ What the เอ้ยอะไรอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แปลกๆ เฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะทำไมไม่ติดอ่ะ อันนี้ติด เดี๋ยวนะ ตัวนี้ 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 ผมไม่เข้าใจ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ ทำไมมัน ฝั่งนี้มันใช้ไม่ได้อ่ะ หรือว่าสายไฟมันชนกันตรงนี้ เอ๊ะ ทดสอบเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เนี่ย ผมก็ต้องมาแบบนั่งแคะแบบนี้นะ ก็ต้องแบบแคะตามร่องมาเรื่อยๆนะ เพื่อที่จะเอาพวกเศษเหล็กออกนะครับ ซึ่งมันก็หานานมากนะคน ผมบอกเลยว่าเวลาที่ผมใช้ไปในการทำโปรเจกต์เนี้ย ผมใช้ไปประมาณ 30% นะ ก็คือเป็นใช้ในการ ไล่ แก้บั๊กวงจรเนี่ยแหละ เพราะมันนานนะทุกคน มันต้องมาแบบมาไล่เก็บ คือเมื่อกี้ผมทำงานลองให้มันทำงานละ มันทำงานได้แต่ว่าตอนที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยมันทำไมใช้ไม่ได้เอ่ย ตัวนี้ ก็แน่นปกตินะ โอเค ก็ยังไม่ได้ อ่ะ แต่เดี๋ยวผมไปหาวิธีแก้เองแล้วกันนะครับ แต่คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงแบบ แก้ได้แหละมั้งนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมตื่นมาปุ๊บ เสียบใหม่ เอ้า ใช้ได้เฉย <laughs> แปลกดีนะ วงจร เป็นงานที่แบบว่ามันค่อนข้างที่จะสนุกแล้วทุกคน สนุกเลยแหละ แต่ว่า ก็ต้องยอมรับเรื่องนึงก็คือเป็นเรื่องของแบบ เงินนะ เรื่องเงินเนี่ยแหละ ขออวดนิดนึง ผมมีปุ่มประมาณ 200 ปุ่มนะ อีกถุงนึงก็คือถุงนี้ <laughs> สั่งมาทำไมเยอะแยะไม่รู้ อันนี้เป็นตัวต้านทาน ผมมีตั้งแต่ 1.3K เท่าไหร่อีก 110 โอห์ม แล้วก็เป็น 1.5K แล้วก็อันนี้คือ 11K นะ แล้วก็ใหญ่มากทุกคนดูดิ ไซส์ใหญ่มาก แต่มันใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ใช้ ส่วนนี้เป็นรู้สึกจะ 10 ไหม นี่ไง 10K ใหญ่นะ ปกติเราใช้เป็นไซส์นี้นะทุกคน ไซส์เล็กๆ เห็นไหม เทียบกัน ใหญ่ไหม แต่ว่าไม่ได้ใช้นะคนนี้มันแบบมัน ใช้มัน คือพูดไงดีมันแบบ มันไม่พอนะ มันให้แบบให้กระแสน้อยมากนะ ให้กระแสออกน้อยมากก็เลย ไม่ได้ใช้ นั่นแหละ แล้วก็จะเป็นสายพวกนี้ สายแบบพินนะ ซื้อมาไว้ใช้ในการแบบต่อพวกวงจร ALU ของเราเนี่ยเข้ากับตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์ เพื่อที่จะควบคุมจาก คอมพิวเตอร์เนี่ยไปสู่ที่ ตัว ALU ผ่านตัวกลางก็คือเป็น ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ อ๋อผมลืมให้ดู อันนี้เป็นตัว ต้นแบบนะทุกคน ต้นแบบของตัววงจรXOR สมัยใหม่ที่พวกผมทำขึ้นนะ ก็คือเป็นหลอกลองทำจากตัว คลิปของชาวต่างชาตินั่นแหละ ได้มาเป็นตัวนี้ จากตรงนี้ทุกคน จากสายไฟโลกๆเนี่ย มาเป็นตัวนี้ <laughs> แล้วก็เสียดายมากเลยพวกนี้ทุกคน อันเนี้ยใช้ไม่ได้นะ บัตรกีไปใช้ตัวม้วนตะกั่วเนี่ย ม้วนตะกั่วเนี่ย ใช้ไปประมาณ1ม้วนครึ่ง พวกเนี้ย1ม้วนครึ่งนะ เสียดายมาก และแต่ละม้วนเนี่ยประมาณม้วนละ30 บาทเลยมั้ง แล้วก็ไหนจะเป็นพวกทรานซิสเตอร์แล้วก็สายไฟอีกที่ใช้ไป สรุปใช้ไม่ได้นะ อันนี้คือเป็นช่วงที่ว่าแบบมีไฟนะคนมีไฟแบบโหอยากทำมากอยากมีALU เป็นของตัวเองนะแต่ว่ามัน นั่นแหละ ล้มเหลวนะก็ต้องมีการลดขนาด ปรับระดับความฝันของเราให้เล็กลงนะ แล้วก็ ทุกคนจะสังเกตเวลาผมต่อนะทุกคนผมจะต่อโดยใช้แบบว่า ซีกหนึ่งเป็นขั้วบวก เนี่ย ซีกซ้ายเอ้ยซีกขวาเป็นขั้วบวกซีกซ้ายเป็นขั้วลบใส่ไปเส้นนี้นะ สีเขียวเนี่ย ต่อมา แล้วก็มาเข้า ซีกซ้ายของแถว1แล้วก็ซีกซ้ายของแถว2แถว3เห็นปะ มันจะช่วยประหยัดพื้นที่นะครับเห็นไหม มันจะเรียงกันแบบนี้เลย ก็ประหยัดพื้นที่ได้มากนะทุกคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคนแค่จะมา อัปเดตแล้วกันนะอัปเดตแบบ กิจวัตรประจำวันนะครับเผื่อมีคนอยากสนใจนะผมจะได้แบบถ่ายตอนที่ว่าต่อน้องได้ด้วยนะ ใครสนใจก็คอมเมนต์ได้นะครับผมจะถ่ายให้ดูนะครับก็ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบครับขอบคุณครับ